สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ตุ๊ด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  คนอื่นรู้สึกอย่างไรเมื่อได้อยู่ใกล้คุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัว ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ V X J B F U R ทำไม ทำไมเรารู้สึกเหมือนคุณแบบว่า เป็นคนมีความสุขล้านลาเฮฮามากเลยนะคะ ไม่เป็นคนวิ่งตามใครเนาะ ดีจังเลย แต่คนอื่นเขาจะวิ่งตามคุณนะเนี่ย ตามไล่ล่าความสุข อยากมีความสุขกับคุณด้วย อืม นี่ไง <laughs> สายสตรองตัวจริงนะคะ เดทนะ <laughs> คุณไม่ตามใครเลย ฉันอยู่ของฉันตรงนี้แหละ อยากมาก็มานะคะ อู้ อืม เห็นนิ่งๆฟาดเรียบนะจ๊ะ King of Swords อืม เรารู้สึกว่าที่เขาชอบเนี่ย เรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่งเลยนะ คือเวลามีปัญหา มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ คุณจัดการสถานการณ์ได้ดี คุณเป็นคนแบบ คือ อ่ะ สมมุติมี มีอะไรผิดใจกับเพื่อนก็ได้ คุณจะไม่เป็นคนที่แบบเกรี้ยวกราดอะ หยุมหัวโมโหใส่ ขึ้นเสียงใส่ หรือทำอะไรที่มันไม่น่ารักอะ จริงๆคุณมีความเย็นมาก เย็นมากจนเพื่อนคุณน่าจะน่ากลัว รู้สึกว่าน่ากลัว <laughs> คือแบบไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น แต่แบบเฮ้ย อืม ทำไมมันไม่หือไม่อือไม่โกรธอะไรเลยเนาะ หรือว่า ต่อให้ผิดใจกันอะ ถ้ามันไม่เหลือเกินจริงๆอะ เชื่อไหม บางทีอะ เพื่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ทำผิดก็ได้นะ แต่คุณง้ออะ ง้อเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณเห็นว่ามิตรภาพอะ มันมีคุณค่ามากกว่าอีโก้ อีโก้ที่แบบฉันไม่ผิดฉันไม่ง้ออะ หรือว่า เอ่อ อาจจะแบบงอนเองหายเอง <laughs> อันนี้ก็น่ารัก คือแบบเหมือนกัน มันจะกลับไปที่เห็นกับมิตรภาพตัวใหญ่กว่า เห็นกับความสุขของเพื่อนตัวใหญ่กว่า <laughs> ฉะนั้น เพื่อนไม่ง้อเรางอนเองเราก็จะหายเองนะคะ อะไรอย่างนี้ หรือถ้างอนก็อาจจะแบบงอนไม่นาน ง้อพอนิดหน่อยก็แบบดีใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบไม่ยื้ออะ ไม่ลากความรู้สึกให้มันขุ่นเคืองใจไปมากกว่าเดิมนะคะ คือแบบคนอยู่ใกล้เขาก็แบบ เออ ก็รู้สึกดีใช่ไหม แบบ ไม่ต้องมาแบบเสียเวลาไปกับ อะไรก็ไม่รู้อะ แบบ อืม คือบางทีคนเราอะ พรุ่งนี้ เขาเรียกอะไรนะ พรุ่งนี้หรือชาติหน้า อันไหนมาเร็วกว่ากันยังไม่รู้เลยใช่ปะ แต่คนบางคนอะ เหมือนแบบหลงไปกับอารมณ์อะ เวลาโกรธก็โกรธซะจริงจังเลย โกรธซะนานเลย โกรธจนบางทีแบบ มันกลายเป็นเรื่องเศร้าอะ เพราะว่า พอง้ออะ หันมาอีกทีอะ ไม่มีคนข้างๆอยู่แล้วอะ มันนานเกินไป หรือเขาเจ็บมากเกินไป หรือว่ามันยืดเยื้อเกินไป อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าคุณ เอ่อ คุณก็มีอารมณ์มีเหตุผลของคุณนะ แต่แบบ คือใช้หัวใจก็ใช้ ใช้สมองก็ใช้ด้วยเหมือนกัน แบบมองว่าเรื่องบางเรื่องก็ไร้สาระเนาะ ฉะนั้น อืม อันไหนถ้ามันทำได้แล้วมัน ไม่ได้เหลือบาปไปก่อแรงก็ทำไปเถอะ เช่น <laughs> เช่นการงอนเป็นต้นใช่ไหม เขาไม่ง้อเราก็หายงอนเองก็ได้ <laughs> หรือว่า แม้แต่เพื่อนทำผิดเราก็ง้อเขาก็ได้ เราอยากให้ เราอยากรักษาเพื่อนคนนี้ไว้ต่อไง เราอยากรักษาคนคนนี้เอาไว้ หรือถ้าผิดใจ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ไม่ต้องเถียง จนหน้าดำหน้าแดง คอแหบคอแห้ง หรือว่าหงุดหงิดนอนร้องไห้อะ มันกลายเป็นความทุกข์ความเศร้าใช่ปะ เราก็ เขาเรียกอะไรอะ ทะเลาะกันอย่างมีอารยะ <laughs> อย่างมีแบบ อย่างเป็นผู้ใหญ่สักนิดนึง คือแบบโอเค อยู่กับไอมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องเกลียดกันจากสิ่งที่เรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันนี้ ฉันจะไม่บังคับให้เธอมาคิดแบบเดียวกับฉัน ในขณะเดียวกันเธอก็ ไม่ต้องบังคับฉันให้คิดแบบเธอ แต่เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันได้อยู่ หรือว่า รักษาความสัมพันธ์อันนี้ได้อยู่ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันไม่ก้ำกลืนฝืนทนจนเกินไปอ่ะ มันรู้สึกว่า สามารถทะเลาะกับคนนี้ได้ สามารถมีปัญหากับคนนี้ได้ เจอวิกฤตเจออะไรด้วยกัน ก็ยังจับมือผ่านไปด้วยกันได้อยู่ดี อารมณ์ประมาณเนี้ย แบบคุณจะไม่ปล่อยให้ปัญหามาสร้างความร้าวฉานหรือว่ามาทุบทำลายสิ่งดีงามทั้งหมดที่เคยมีอ่ะ อืม ไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม้ขีดใช่ไหม ไม้ขีดก้านเดียวแล้วก็คือเผามันทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบโกรธนิดเดียวแล้วคือจัดไปให้วอดวายอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่ใช่เนาะ มีอะไรมัน มันเคลียร์กันได้นะคะ จะ จะเคลียร์แบบไหนก็เคลียร์ได้ขอให้มีจิตใจที่แบบ ตั้งใจดีอะ ถ้ามันเขาเรียกอะไร ถ้าคิดว่าคนนั้นสำคัญ สิ่งนั้นสำคัญอะ เราจะพยายามรักษามันไว้ ซึ่งเป็นคุณ คุณอะเป็นคนที่รักษาสิ่งมีค่าได้ดีนะคะ จะเป็นคน จะเป็นของ หรือจะเป็นอะไรก็ดี คุณเหมือนเป็นคนที่แบบรู้คุณค่าในสิ่งที่ ที่มีอะ แล้วไม่ใช่แค่รู้คุณค่านะ รักษาไว้ด้วยหัวใจ รักษาแบบนั้นเลย ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ไม่ต้องรอให้เสียน้ำตาก่อน อะ เสียน้ำตาบ้างก็ได้ แต่แบบ มัน มันต้องเสียน้ำตาแล้วมันต้องเกิดการเรียนรู้นะ ไม่ใช่ร้องซ้ำๆ ร้องซ้ำๆ หนึ่งปีก็แล้ว สองปีก็แล้ว สามปีก็แล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีจุดพัฒนาขึ้น คือแบบ ต้องร้องสั้นกว่าเดิมนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย มันต้องหาจุดที่แบบ ทำยังไงก็ได้ ให้ชีวิตมันดีกว่าเดิมนิดนึงก็ยังดีเนาะ ไม่ใช่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็หม่น แล้วก็หมอง แล้วก็เศร้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็มัน ถ้ามันหม่นขนาดนั้นน่ะ มันก็จะ มันก็จะกลายเป็นหลุมดำนะ <laughs> คุณอาจจะสูบคนที่อยู่ข้างกายหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหายไปจากหัวใจหรือหายไปจากชีวิตจริงก็ได้เนาะ บางที บางทีบางคนเขาเผลอทำตัวน่ารักโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาก็เสียคนบางคนไปในชีวิตเหมือนกัน ใช่ปะ เขาก็ทนไม่ไหวอะเนาะ ไม่มีใครอยาก อยากถูกทำให้เจ็บปวด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เรามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนฉลาดนะ ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดในการใช้คำพูดด้วย คำพูดของ โอ้ Two of Wands คำพูดของคุณเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณเจริญเลยนะ ได้ดีเพราะคำพูดเพราะสติปัญญาของตัวเองแท้ๆเลย แท้ๆที่ แท้ๆที่แท้ทรู คือแท้มากๆ ไม่ใช่แท้ธรรมดา เอ่อ เหมือน เหมือนมีวุฒิภาวะ มีปัญญา อ่า มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นมาเองก็ได้นะ อาจจะแบบสะสมจากประสบการณ์เนาะ สะสมจากความผิดพลาด อ๋อ ทำผิดแบบนี้คราวหน้าแก้ใหม่แบบนี้ เรียนรู้จาก จากสิ่งที่ตัวเองเจ็บปวดเสมออะค่ะ คุณจะไม่ปล่อยให้น้ำตามัน เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมา ต่อให้มีน้ำตามันต้องได้บทเรียนอะไรมาสักอย่าง หรือว่า ได้ skill อะไรมาสักนิด ได้อะไรมา ทำให้มีรอยหยักบนสมองเพิ่มมากขึ้น เป็นคนที่แบบ เปิดตาเปิดใจเนาะ คือเปิดใจก็เปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆทุกด้าน ชีวิตจะเกิดอะไรก็ช่าง คุณก็จะรับมันได้เสมอเสมอ ผู้คนก็เช่นเดียวกัน ผู้คนที่ อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เขาสามารถเป็นตัวเองได้แบบ โดยสนิทใจเลยนะ เขาไม่ต้องมานั่งกังวลว่าคุณจะ ตัดสินอะไรเขานะ หนำซ้ำอ่ะ เขาจะรู้สึกภูมิใจเวลาเขาอยู่ใกล้กับคุณด้วย เพราะคุณอ่ะเป็นคนที่เห็นสิ่งดีงาม ในทุกสิ่งอย่างเสมอ จะเป็นสิ่งของ จะเป็นมนุษย์ จะเป็นหัวใจ จะเป็นความดีของคนอ่ะ คุณมักจะเห็น แล้วเห็นเนี่ยไม่ได้เก็บเงียบไว้คนเดียวนะ เห็นแล้วบอกด้วย บอกให้เจ้าตัวเขารู้ด้วย บอกให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิต บอกให้เขารู้สึกดี บอกให้เขาเก็บเป็น memory อ่ะ เป็นความสุขดีๆอยู่ในความทรงจำอ่ะ คุณคงนึกไม่ถึงหรอกว่า บางทีคำพูดของใครบางคนอ่ะ ไม่กี่ประโยคเนี่ย สามารถทำให้บางคนเนี่ย อยากหายไปเลยก็ได้ ในขณะเดียวกันคำพูดบางประโยชน์ทำให้บางคนน่ะอยากมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกัน มันเป็นของฟรีนะ คือมันออกจากลมปากเนี่ยฟรีเลย แต่มันสร้างประโยชน์มหาศาลเลย ลมปากเนี่ยพูดถูกที่ถูกจังหวะเหมาะสม สร้างเงินได้ไม่รู้เท่าไหร่นะ สร้าง สร้างเงินก็ได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามก็ได้ สร้างความสุขให้หัวใจคนก็ได้ มัน อื้อหือ มันเป็นอาวุธที่แบบว่าทุกคนมีอ่ะ แต่ต้องรู้วิธีใช้ ต้องศึกษา ต้องพัฒนา ต้องปรับปรุง ต้องคอยอัพเวอร์ชันเรื่อยๆนะคะ โลกเปลี่ยนไปทุกวัน มันก็จะมี ชุดความรู้ข้อมูลใหม่ๆออกมาเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าแบบคุณเลือกใช้ให้ถูกต้องอ่ะ โอ้โห อันนี้คือแบบว่า ยิ่งกว่ามีของวิเศษอีกอะ นี่แค่อย่างเดียวเองนะ ใน ในเรื่องของออกมาในเรื่องของคำพูด พอมันไปบวกกับไหวพริบ สติปัญญาเนี่ย อื้อหือ คุณนี่กลายเป็น ผู้วิเศษเดินได้เลยนะ ผู้วิเศษไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศ แต่มันพิเศษ มันวิเศษตรงที่ว่ามันสามารถสร้างความงดงามได้ไร้ขีดจำกัดมากๆเลย มันเอาไปสร้าง เอาไปเสก เอาไป ทำอะไรไปทำมาหากินอะไรกับมันตรงนี้ก็ได้อะ พูดดี คิดดี ทำดี หางานที่ดีก็ได้ หาคนรักที่ดีก็ได้ หาความมั่นคงในชีวิตก็ได้ หาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก็ได้ มัน มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะ แล้วก็มันเป็นแรงผลักดันที่แบบทำแล้วให้เห็นผลด้วยนะ บางทีความคิดอะ คนอื่นไม่รู้ยัง ยังไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ไอสิ่งที่มันออกจากปากเนี่ย เช่นพูดดีอะ คนประทับใจอะ ใครจะรู้ว่า อ่ะ คุณไปดีลงาน ไปดีลกับ partner ไปพูดอะไรถูกใจเขาสองสามคำอะ จากที่เขามีตัวเลือกเนาะ อ่ะ สักห้ารายสิบรายอะ โห เขาถูกใจคุณเขาเลือกคุณเลยนะ หรือว่าไปสมัครงาน อันนี้จะชัด สมัครงาน บางคนเก่งมากเลย แต่โอ้โห คำพูดนี่ อื้อหือ <laughs> แต่ละคำออกมาคือแบบต้องหันไปมองหน้าอีกทีว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าแบบสวยหล่อขนาดไหน แต่บางทีหลุดคำพูดบางคำออกมานี่ โอ้โห สิ่งที่สวยงามอยู่บนหน้านี่ไร้ความหมายไปเลยก็มีนะ กลับกันบางคนเนาะ คำพูดกริยาท่าทางความคิด ทัศนคติ มันสร้างความงดงามชนิดที่ว่าลืมไปเลยว่าหน้าตาส่วนสูงผิวพรรณมาจากไหนอ่ะ โหอยากอยู่ใกล้คนนี้มากเลย อยาก อยากเป็นเจ้าของ อยากเป็นเพื่อน อยากคบด้วยเลยอ่ะ มัน มันสร้างคุณงามความ ความดีแล้วก็ประโยชน์แบบมหาศาลสุดๆเลย ข้อดีคือคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างครบที่เราพูดมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันจะเปิดประตูหลายๆบานให้กับคุณเยอะมากเลย บางคนจะได้แบบออกไปในระดับอินเตอร์นะ ไอ้สิ่งดีๆที่คุณมีตรงเนี้ย คือแบบ คือไม่ใช่แค่สื่อสารให้กับคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ในประเทศของตัวเอง ในจังหวัดของตัวเองอะ คุณจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ค่ะ อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้เนาะ ออกไปแบบโด่งดังในระดับ global อะ ต่างประเทศอะค่ะ คือแบบเป็นผู้ที่ส่งสาร เป็นผู้ที่ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนในวงกว้างนะคะ ไม่ใช่แค่แบบสร้างสิ่งดีงามแล้วเก็บไว้ชื่นชมคนเดียวอะ แต่คุณจะสามารถส่งมอบส่งต่อให้กับคนได้ เป็นจำนวนมากมาย แล้วก็จะมีคนที่แบบชื่นชมในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่ามันเป็นของจริงเนาะ คนเขาจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ยยายคนเนี้ยพูดจริงหรือไม่จริง จำมาหรือเปล่า หรือว่า <laughs> ไปลอกใครเข้ามา มัน มันจะสัมผัสได้เนาะ น้ำเสียงแววตา หรือว่าแบบลักษณะคำพูดอะค่ะ มันจะ มันจะพอ เอ่อ รู้สึกได้อยู่ว่าคนไหนจริงไม่จริง หรือว่าระยะเวลามันก็จะบอกเองนั่นแหละ บางคนมันเสแสร้งมันจะทำได้แป๊บเดียวใช่ปะล่ะ มันก็จะทนไม่ได้ มัน มันความเป็นตัวตนมันก็จะออกมา แต่ถ้าตัวตนดั้งเดิมที่แท้ มันดีมาแต่เดิมแท้ เนื้อแท้มันดีมาเลยอะ มันเป็นเนื้อนาบุญที่ดีมาเลยอะ แน่นอนค่ะว่า เอ่อ ผู้ที่เขาได้รับอะค่ะ เขาก็จะสัมผัสได้ถึงความงดงามพวกเนี้ยที่อยู่อะ คือแบบ อืม เหมือนเราชอบเปรียบว่าเหมือนดอกไม้เนาะ เหมือนดอกไม้ ดอกไม้ ผู้ที่หยิบยื่นดอกไม้ให้กับคนอื่นนะคะ กลิ่นดอกไม้ยังติดมือเจ้าตัวอยู่เลย คุณเป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน เป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยอยากได้ อยากมี แล้วก็ค้นหา และเขาก็จะค้นพบคุณด้วยนะ คุณจะไม่ได้แบบว่ามีออร่า มีแสงสว่างแล้วอยู่เงียบๆนะ มันจะแบบเปล่งแสงรุนแรง ใช้คำว่ารุนแรง <laughs> คือแบบทอประกายนะคะ อยู่ตรงไหนก็สว่างไสว เป็นสิ่งที่แบบทำให้ผู้อื่นรู้สึกดี รู้สึกอบอุ่น รู้สึกอยากอยู่ใกล้ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีพลัง มีกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย